เห็ดสามอย่าง มีเห็ดห้า เห็ดเหลือง เห็ดแดง เจ้า อร่อย อร่อย ลำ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  หอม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  หอมเหมาะหอมเหมาะหอมผักละ
ใส่ผักละสวยคนก่อนคนก่อน
เราเป็นหมูจ้ะ
หมูหมู
อืม อ่ะ เก็บไปเลย
นุ่ม
อ่ะ
ๆโอ้เห็ดแดง
แฝดกัน แฝดกันสองดอก แข้งขาเป็นเชื้อราหมดแล้วเจ้า ตัดขาออกอันนี้ อืม ดอกนี้งามอยู่ เห็ดแดงค่ะ
ไปมาห้อนแล้วบุญ
มาง่ายๆ ไปทางนี้ โอเคเจ้า สวัสดีเจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้กับปลาทุกคนมาขึ้นเขามาเก็บเห็ดทำมานะเจ้า เนี่ยเจ้า จะขึ้นปลาสนเนี่ยเจ้า เข้ามาเจอเห็ดแดงหนึ่งดอก เจ้า โอ้มาหูจะมีเห็ดอย่างน้อ ฝนตกเจ้า ฝนตก แล้วก็ปลา ปลามันจะ แบบชื้นชื่น จื้นอยู่เจ้าปลา เฮ้ยทันตะลัน เห็ด เห็ดเหลือง ตัก เห็ด เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง แล้วก็เห็ด เห็ดห้านี่ดอง เออ ตัก เนี่ย
เห็ดเนี่ย
มันจะ
มันจะลั่นกะ
เห็ดเห็ดขมิ้น เออ มาเก็บละ เนี่ย มาเก็บละ
อืมยังมีอยู่กันนี่ เห็ดแดงเอาก่อน
เห็ดแดงก็เอาไปให้นะพอ
ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้านี่ ก็หย่ำเอาเห็ดนี่ใส่นี่ นี่
เอาใส่ให้น่ะ
เห็ดแดงมันแหลวเร็วหน่อย
แหล่งฝนตกก็แหล่งออกเห็ดแดงนี่
ไป นี่ อ้น หมดหน่อย อ่ะเดือนใส่ ไหลลงจริตจริต เป็นจีน
เห็ดแดงเห็ดแดง จีน้อยๆนิดๆเจ้าเห็ดแดง เจอแล้วเจอแล้ว อะ รากราก อืมบานน้อยเจ้า บานน้อย นี่ก็ตัดเอานี่ หากมันตีนมันนะเนี่ยหมดเจ้า ตีนมัน หนาวหน้าหมดละ ฝนตกนักลำไปเจ้า เออนะเจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงออก ออกมันจะออกเรื่อยๆเจ้าเห็ดแดง แดงจีจี จีก็มีเจ้า แกง แกง แกงกะล้ำอยู่แกงกะล้ำอยู่ แกงนึ่งนึ่ง กับน้ำพริกข่าเนาะพี่น้องเนาะ เจ้า แกงนึ่งกับน้ำพริกข่าเนาะเจ้า แดง สาวตักกลัวฝน <laughs> เอาเสื้อกันฝน
เหลือคน เก็บขยะ
สาวตักกลัวฝน ฝนก็ตกรำไร เห็ดแดงค่ะ ป่านี่มีแต่เห็ดแดงเจ้า มันก่อนได้เห็ดห้า หลายดอกอยู่ นี่เจ้า ขึ้นเขา ได้ยินเสียงน้ำตก โอ้โหน้ำตกนี่งาม น้ำตกใหญ่ขนาดเด้อ พ่อเจ้า มันตกเยอะขนาด น้ำเยอะจริงๆ ป่านี้ โอ้เราจะเข้าโคนนี่ก่อน เจ้า เจ้า เห็ดแดงหำแล้วเห็ดแดงหำแล้ว เห็ดแดงหำแล้วเจ้า ขึ้นดอยสูงขนาดเจ้านี่ดอก มันจะเป็นดอยแบบนี้ ดอยสูง ให้เป็นชาติที่สูง ที่มันสูงเกินไป โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้เห็ดพิษ แดงมาแต่ไกล ไปดูดูพอเห็ดพิษเนาะ แดงมาแต่ไกล นึกว่าเห็ดแดง ที่แท้ก็เป็นเห็ดพิษ เนี่ยเจ้า ยังมีแมงกินอยู่เหรอ เห็ดพิษเห็ดพิษ
แม่งมันยังกินอ่ะ
เออแมงยังกินแมงมาตาย
แล้วเอาไว้ใจมันได้แล้วเนี่ย
คนเฮาเนี่ยก็แต่ตาย
อืม
เฮเจ้า
แมงมันตาย
บ่เก็บบ่เก็บ งามกองามกอเห็ดพิษ ให้เจ้ามันจะสี แตกต่างกัน น้อยๆ <laughs> เจ้า หาเห็ดแดงดอกงามๆ เจ้า ดอกงามๆเลยค่ะ เจ้า เจ้าสองสามดอก กำลังออกเจ้าเห็ดแดง ก็ลงไปละ ก็จะเอียจะขึ้นมา <laughs> เจ้า มิตะเมาะ ตะมิตะเมาะ ตะมิตะเมาะ สองดอกตะมิตะเมาะจัง ไปทางนี้เนาะ จะมีอะไรบ้าง เห็ดแดงเจ้า เห็ดแดงเห็ดแดง อยู่คนเดียวในที่มืด นี่เจ้า เห็ดแดงเห็ดแดง เจ้า เห็ดแดงเห็ดแดง มันจะออกแดงเข้มแต่มันก็ ก็สีแดงแดง ทั้งปืนมันบ่ค่อยมีขี้ดินเหมือนเห็ดบ้านเฮา ไม่ค่อยมีดิน เพราะมันเป็นป่าเนี่ยใบสุน มันก็ สะอาดดีเจ้าล้างง่ายดี ล้างง่ายๆ ไปทางนี้ โอเคเจ้า เจ้า เจอนี่หนึ่งดอกอ๋อ ตัก
ลงต่ำๆที่เรือน
ตัก เข้าเสร็จแล้วต้องตักเฮ้ย
เอาไปแล้วนั่นนี่
สองดอก เออนี่ลูก <laughs> มาเห็น
หันกันนะ
มาหัน
ข้าว
โอ้โหนะ ก็มันอันนี้แล้วตักเห็นนะ
เออยอมมันโดนฝนนะ
มันโดนฝนเจ้า
หน้ามันแข็งอยู่
หน้ามันแข็งอยู่
เอาหน้าแข็ง ได้อยู่
นี่ค่ะ
นะ น้องเห็ดแดงไป
เนาะ
เดือน
หืม
เอาเอาเอานี่ใส่กับเห็ดแดงดีกว่าเสียบคนนี้
มีดปาดเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปแกงมาตั้งนะ
เอา อืม
แกงรวมกัน นี่จ้ะ
นี่ไม่เยอะเลยไงเลย
อ้าวเออให้ได้นั่นดอกดอกใหญ่ให้
อืม แกง ใส่ตะกร้านี่ ถุงมือกับใส่กันโอ้จ้ะ
ข้าว
เข้า มาช้าไปนิดนึง โอ้โหสาวเห็ดแดงเหรอมีสีสันสดใสเลย
ขับรถไก่ไปไก่มาเขาเขาลูกนี่แต่มันขึ้นสูง มันจะไปเขาลูกอื่น
มันสูงไง
มันก็เลยกายเขาลูกนี่ไปมันก็เลย
เนี่ย เขาหงายไว้
หงายไว้ค่ะมันจะมันที่แตก
จะได้มันเละ เก็บใหม่ๆมูเรื่อง
อืม
ศูนย์ เหลาหมด
เดี๋ยวนี้หูละ
นี่มันเอาละก้านี่เหรอ
หมอละดอกนั่นเท่า
นี่ นี่เขาเจ้าโหนี่ สาวน้อยนี่สาวน้อยสาวน้อย เหรอเอาเห็ดแดงสินี้ปฏิก่อนมันนะนะ
อืม
มันจะเละ แตกง่ายเห็ดนี่มันแตกง่าย
อืม
นี่เอาเห็ดแข็งๆใส่
อืม
คุ มันอยู่ที่คนแกงเห็ดเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่คนแกงอืม
เดี๋ยวเอาไปแกงเนาะ เจ้า เสาะหาต่อนอ
เห็ดแดง
จีจีเจ้าจีจี อลีอลี จีไม่จีไม่ เจ้าออกป่ามาละ ป่านี่ก็ได้แต่กะเห็ดแดง เจ้า ได้กะเห็ดแดง ถ้ากินยังบลูเบอร์รี่ เนี่ยเจ้า ปลา
กันไงเด้ เนาะเนาะ
อันนี้ปูนเป็นน้ำทะเลจ้ะปูน นี่มันจะบนอยู่บน
ถ้าเขาหิวหน้าเขาก็กินบลูเบอร์รี่ไงถูกไหม
แม่นแม่น เจ้า ก็เดี๋ยวจะลง
ใช้วิตามินซีด้วย
เจ้าเดี๋ยวจะลงไปป่าปุ๊บมันมีท่านแหมต้นสนนั่น เนี่ยเจ้า เก็บเห็ดมาก็ล่างแล้วมาแกง ใส่ผักละเจ้าแกงเห็ดใส่ผักละ เห็ดสามอย่าง มีเห็ดห้า เห็ดเหลืองเห็ดแดง เจ้า อร่อยอร่อยลำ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  หอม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 เหมาะหอมเหมาะหอมผักละ
ใส่ผักละ
สวย
คนก่อนคนก่อน ทักรักสวย
เออพอพอเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแดงเหรอพอเฮ็ดแดงแล้วมันจะเป็นสีอย่างถ้าห่อแกง
เห็ดแดงกะ ชมพูอ่ะ ชมพูอ่ะ
อืม
ตัดแต่หน้ามันก็จะออกแดงๆหน่อยนี่นะ
อืม
หน้ามันออกน้ำเฮ็ดที่แรกมันแดงสดมันบอก กลายเป็นสีชมพู
กลายสีชมพู
น้ำมันก็จะแดงๆหน่อยเด้อ
อืมโอ้อยากกินข้าวลงดอยมา ลงดอยมาก็อยากกินข้าวแกงเห็ดกินเลย โอเคเจ้ากินด้วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอเคเจ้า